มิน
ไหนทำอะไรอยู่ตรง
อ่าหนึ่ง
มินวันนี้ไปเที่ยวไหนคะ
นู้นอ่ะ
กาแฟบ้านไทยลื้อ
ไม่รู้
ไม่รู้โอ้โฮ
อ่า
ดอยเสมอ
บอก
แล้วแต่ลุง
ดอยเสมอ
ไม่รู้
พล
ดาวอันนี้ต้องไปพักเขาบอกว่ามันจะเสือ
บอกลุง
ไม่รู้ไม่รู
บอกว่าต้องไปพักมันจะ
้
มันจะสวย
สวย อ๋อ บอกลุงสิพาไปเที่ยวไหนมาเนี่ย
แล้วก็วัดภูมินทร์ซุ้มลีลาวดีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติถนน
ลุง
อืมอืม
คนเดินน่าน
ลุง
จ้
อืม
จะพาไปเที่ยวไหน
า
เอ้ย
อยากไปไหนคะ
ไม่อยากไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนคะ
<chuckles>
บอกก่อนอยากไปเที่ยวไหนคะ
เอานี่วัน
โอ
โอ้ยนั่งนี่ก็ได้
๊ ย
โอ้โห โอ้โหทำไมมันเกินขนาดนี้เลย
โอ้โอ้
เสียงดังปื๊ดเลย
โอ้ยโอ้ย
เสียงดังปื๊ด
เสียงดัง
เสียงดัง
เสวนา
ปื๊ด
เสวนากันก่อน
ไม่อยากนั่งไกลกัน
เสวนากันก่อนจะไปไหนเที่ยวไหน ไปเที่ยวไหน
แอน
เห็นไหมนี่โอ้ยไปแล้ว
จ้า เอา เอา
ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนแล้วเนาะมินน้อยเนาะ
มันพากับป้าแอนแล้ว
กาแฟบ้านไทยลือ อ๋อ
ป้าแอนควาย
อ้าว
ไหนอะไฟล์อะ
ไหนควาย
<laughs>
ป้าแอนควายอยู่นู่น
ไหน
นู่น
โอ้ควายจริงด้วย เออไม่ได้พูดเล่นนะนะควายจริงๆหนู
นั่นนั่นจริงๆไงไม่ทิ้ง
อ๋อขนมจีนน้ำเงี้ยว
เออ
เขารู้จักควายด้วยเนาะ มาย
อืมควาย บัฟฟาโล
เอาไปเลย
ขึ้นชื่อเขาคือ
เออ
ขนมจีน
ไปเล
ขนมจีนนี่นี่
ย โอ้ยเห็นควายด้วย
แล้วเมื่อคืนแล้วเมื่อคืนทำไมมันมานอนกับป้าเอ็ม
วัว
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ป้าแอนนอนตรงไหน
เอ้า ก็นอนตรงนี้ไงคะ
หนูมองไม่เห็นเลยค่ะ
อา <chuckles>
โอ้ยมองไม่เห็นหรือทำเป็นปิดตา
ป้าแอน
เมื่อคืนฝันอะไรไหม
อ้อน ๆ ๆน่ะ
นู่น
บอกป้าแอนดิ เมื่อคืนฝันเห็นเลขอะไรบอกหน่อยสิ
นอนหนูฝันเลขหนึ่ง
ฝันเห็น
เลขหนึ่งเลขออกอะไรเลขออกอะไรแล้วเดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่แล้ว
เลขหนึ่ง
หนึ่งอะไรคะ
หนึ่งสามสาม
หนึ่งสามสามโอเคค่ะเดี๋ยวซื้อหนึ่งใบ
พาไปเที่ยวสุรินทร์จะพาไป
หนึ่งสามสามเนาะเออ มีน้อยบอกหนึ่งสามสามนะ เอฟ ซี
หนู
อืม
ขนมเหรอ
อยากขนม
กินเลย กินได้
ขนม
กินไหม
กินไหม
มีเม็ด
กินบ่
กินได้กินได้
ไม่อะ
หนูจะไป
กินได้
ป้าแอน
เที่ยว
ว่าไงคะ
ตุ๊ก
วันนี้วันวันนี้หนูจะติดใครอะ
ตา
อ
บอกหน่อย
หนูติดป้าแอน
า ๆ ๆ ๆ
วันนี้ตึงคิวเราแล้วเหรอ
<chuckles>
พิกกี้บอ
อำเภอเมืองในเวียง
ล
ติดแล้ว ติดแล้ว
เดี๋ยวดูกล้องก่อนวันนี้ติดใคร วันนี้ติดใครคะ
มีผมเปียด้วย
พระธาตุช่อแห้ง
อ้าวคนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลย
เปสวยด้วยเนาะ
เรื่องเสือ
เดี๋ยว บอกก่อนวันนี้ติดใครจะได้สบายใจ
อำเภอภูเพียง
หนูติดป้าแอน
ตำบลม่วง
โอ้โฮ สบายแล้ว
หนูหนูติดป้าแอนวันนี้
ใครใครใครสบายวันนี้
วันนี้เป็นคิวป้าแอนใช่ไหม โอ้ยได้เลยได้เลย
หือ
วันนี้จะเลี้ยงนะวันนี้จะเลี้ยงนะวันเนี้ย อืม
พระธาตุแช่แห้ง
อืม วันนี้ติดป้าแอนใช่ไหม อืมจัดไป ดูติดป้าแตน
อยู่ใกล้ๆกัน
ป้าแอน
<chuckles>
ยืนยันคำเดิมติดป้าแอน
เอาเราอยู่แพร่เหรอ
กำลัง
แล้วไม่ได้ติดป้า
ฮะ
ดื้อกำลังชน
แตน
ตอนนี้เราอยู่แพร่เหรอ
นะครับเป็น
อืม
เป็นอะไรเนาะเป็นตัวป่วน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยาวไปแล้วมันยาวไปแล้วมันไม่ได้แล้วมันยาวแล้วมันยาวแล้ว
แค่กันหน้ามันติดกันนั่น
อุตรดิตถ์แพร่
อ่ะแล้วเมื่อคืนเมื่อคืนนอนฝันอะไรบอกป้าแอนนี่ฝันดีไหม
น่าน ขอหมดตอนนี้เราอยู่นี่
สันดี
ฝันดีวันวันนี้ลุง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 ช่างจะพาไปเที่ยวไหนอ่ะ
แล้วอยู่หน้าหมื่นแล้วเนี่ย
พะเยากวานพะเยา
ลุงช่างจะพาไปเที่ยวไหนบอกหน่อยสิ
ไปเที่ยวนู่น
โอ้โหไปเที่ยวนู่นเลย
จริงไหมไอ้ไอ้หนึ่งสามสาม น่ะจริงไหม
กวานพะเยา
หนึ่งสามสามจริงไหมโอ้
จริงไหม ได้แน่นะ
โอ้ย
อะไรนะหนึ่งสองสาม้
โอ ไม่ถ้าก็จะติดข่อยเนี่ยสงสัยจะตอบถูกจริงๆ ถ้าก็บอกว่าติดข่อยวันนี้
ถูกไหม มึนมึนน้อย
กวานพะเยาจังหวัดพะเยา
มึนน้อย มึนน้อย
ถูกหรือเปล่า
ใครเปียผมให้บอกเดี๋ยวนี้
กวานพะเยาสามชั่วโมง
ใครเปียผมให้
แม่
แม่แม่เปรี้ยวสวยไหม
สวย
สวยป้าป้าแม่เปรี้ยวกับป้าแอนนี่ใครสวยกว่า
โอ้ย พาแลนี่เอาไปไสก็ไปนำเนาะ
แม่
ไม่ได้อยู่กับป้าแอนแล้วไป ไป ไปอยู่
ป้าแอนสวย
<laughs>
เดี๋ยวฝืนตอบหรือเปล่าเนี่ย ฝืนใจตอบหรือเปล่าโดนจะโดนเขาทิ้งเนี่ย อะ อ่ะให้ตอบใหม่ตอบใหม่แม่แม่เปรี้ยวกับป้าแอนใครสวย
หอมหอม เอาหอมหอมอ่ะ
ป้าแอน
อ่า
โอ้อยู่เป็นตัวนี่ กินอะไรวะเนี้ยกินอะไร
หนูอยากกินทอดไข่
โอ้โห
โอ้หิวข้าวแล้วเอ้ยทอดไข่แล้วไม่มีไข่แล้วลูกเอ้ย
ไม่มีไข่ให้ทอด
ไปกินข้าวข้างนอกเนาะ
ไปดูไปดูว่าแตนนี่ไป
อ่ะไปดูป้าแตนเร็วไปไปป้าแตนอยู่ห้องไหนไปดูสิไปดูสิไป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 
แตนเสร็จยังวะเนี่ย
ไป
แตนเสร็จยังครับไปดิไป
เสร็จแล้วเสร็จแล้วได้ยินไหมได้ยินอยู่เสร็จแล้ว
ไปดูป้าแตนเร็ว
ตามแตนแตนซ่าดิตามแตนซ่าดิ
เร็ว เร็ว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 
ป้าแตนเรียกเสียงมาส่งเสียงก่อน
ไปแล้วนะ
เร็วป้าแตน วันนี้ลุงช่างก็แต่งตัวสบายๆไลฟ์สไตล์วันนี้ไปเที่ยวไม่ได้ทำบุญเนอะ
วัด
เอฟ ซี แต่ลุงบอกว่าจะพาเราไปเข้าวัด
วัดศรีโคมคำ
<laughs> ไปเข้าวัดก็ไป
ลุงบอกว่าให้เราเลือกสถานที่จะไปเที่ยวเดี๋ยวจะพาไปเราก็เป็นมาครั้งแรกเราก็ไม่รู้จะไปเที่ยวตรงไหน
อืม ไป พา พาไปที่ไหนก็ไปเนาะ
เออ
เมื่อเมื่อเมื่อตอน
พาไปที่ไหนก็
พา
เลย
ไป
ไปวัดกับไปสุสาน
เอาใครไปกลบลุง เอาใครไปฝัง
ไปสองที่ไปไหนไปไหนก่อน
ฮะ
ไปสุสานก่อนหรือจะไปวัด
<laughs>
อะไรบ้าน
ยังไม่อยากไปตรงนั้นเลยอยากไปเที่ยวตรงนี้
เออตอบถูกตอบถูก
ก็มันมีสองที่
มาแล้ว มาแล
ไหน้
วโอ้โฮ
ป้าแตนมายังป้าแตนมายัง ป้าแตนแต่งตัวสวยไหม
ช่วยช่วยมาก
โอ้สวยมาก
เออช่วยช่วยมากนะ
ป้าแตนอยู่ไหน
ใส่ชุดสีอะไรป้าแตน
โอ
โอ้ยพี่น้องดู
้ มึนจริง ๆ
คุณลาตรีบอกว่าดูดูคลิปป้าแตนเนี่ยเขายังจะเมารถแทนพวกเราเลย
เรารีบไงเราไม่ได้ขับช้า
เออ เข้ามาในไลฟ์สดพระเจ้าเนี่ย
อันนี้คือบ้าน พี่สละเหรอ
ฮะ
เนี่ยหมู่บ้านพี่สละ
อ๋อ
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่เขาบอกว่าใช่บ้าน
มีหน้าแกบอกว่าเข้ามาแล้วก็ไม่อยากจะออกไปเนาะ
มาแล้ว มาอีกแล้ว เสียงตึง
ไอ้มายังมายัง
ๆ ๆ ๆ
มายัง
ยังไม่มา
เอ้าป้าแตนใส่สีอะไรชุดสีอะไรบอกมาเดี๋ยวนี้
อาโอ้
ไปอีกแล้วไปสังเกตดูเลย ไม่แน่ใจว่าใส่สีอะไร
<chuckles>
อืม
อะหนุ่มหนุ่มหล่อคนนั้นนะคะ
วันนี้นะ
ไม่ธรรมดานะคะตอนนี้กำลัง
เราจะกลับไปเยี่ยมเพื่อนนะเพื่อนที่สมัย
โอ๊ย ว่าเอฟ
ทำงาน
ซี นะคะคิดถึงแย่เลย
ทำงานที่โรงไก่เนาะ
ก็เลย ไปนั่ง
ไม่ได้เจอกันนาน
ยืนนะคะ ไปยืนไลฟ์นะคะ แต่เช้า
มาแล้ว
อืมมีน้อยดีใจนะ
นี่นะคะ
ไป รอแป๊บนึงนะ
จ้าจ้าอ่ะปิดประตูแล้วจะเปิดไม่ได้แล้วทำไงเนี่ย
นี่นะคะ ดู
เปิดประตูค่ะ
หนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ ว่าจะมาหาคู่ใจนะคะ ทางเหนือเนาะ จะมีกลับไปหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้ว จ้าเอ๋
หนีบมือเด้อ กดจีจักนะ
อืม
กดกดลงนะกดลงกดลงเออกดเข้า แข็งมือนะกดแรงๆ สองมือดิกดอ่ะ กดลงเออดึงมา
เมื่อคืนเปิดแทบไม่ได้อะ
เนี่ย กดลงมา
แต่เราไม่รู้ใจไงตอนนี้รู้แล้ว
อืมตอนนี้รู้แล้ว เอ๊ะวันนี้ทำไมมินแต่งตัวสวยจังเลยใส่กางเกงยีนด้วย
แต่ง ชุดสีเดียวกับลุงเสือเลย
อืม
<chuckles>
อืม
ผิดเลยนะ
อืม
อืม
เนี่ยนะคะ แล้วก็มี
หนูไปหาแม่ก่อน
โบกไม้โบกมือนะคะ เหมือนลี ลีลาเสือนะไม่ธรรมดานะคะ
อืม
พูดแบบ โอ้ นะ